พลังงานศักย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ที่จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับเรื่องราวน่ารู้มากมาย และการทดลองแสนสนุกอีกมากมาย และหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องพลังงานจลน์กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลังงานศักย์กันนะครับ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ พลังงานศักย์คือพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุเนื่องมาจากระดับของวัตถุสามารถแบ่งได้สองประเภทคือพลังงานศักย์โน้มถ่วงและพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เรามาทำความรู้จักกับพลังงานศักย์โน้มถ่วงกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก้อนหินที่อยู่นิ่งบนหน้าผาจะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงหรือน้ำที่ขังไว้ในเขื่อนก็จะมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสะสมอยู่เช่นกันครับ ปัจจัยที่มีผลต่อพลังงานศักย์โน้มถ่วงคือ หนึ่ง มวลของวัตถุ วัตถุที่มีมวลมากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมากทำให้ค่าของพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากตามไปด้วย สอง ระดับที่อยู่ของวัตถุเป็นระยะความสูงของวัตถุที่อยู่ห่างจากผิวโลก วัตถุที่อยู่ห่างจากผิวโลกมากจะสะสมค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงไว้มาก ดังนั้นวัตถุที่อยู่สูงจึงมีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากกว่าวัตถุที่อยู่ในระดับต่ำกว่า เมื่อวัตถุอยู่ณระดับสูงสุดจะมีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงมากที่สุด และเมื่อวัตถุตกถึงผิวโลกจะไม่มีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงหรือมีค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงเป็นศูนย์ เราสามารถหาค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงได้จากงานที่วัตถุทำได้ในการเปลี่ยนแปลงระดับจากที่อยู่เดิมมายังระดับอ้างอิงโดยใช้สมการต่อไปนี้ครับ พี อี เท่ากับพลังงานศักย์มีหน่วยเป็นจูล M เท่ากับมวลของวัตถุมีหน่วยเป็นกิโลกรัม G เท่ากับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง H เท่ากับระดับความสูงของวัตถุที่อยู่เหนือระดับอ้างอิงมีหน่วยเป็นเมตร เอ แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าระดับอ้างอิงคืออะไรและควรใช้ระดับใดเป็นระดับอ้างอิงเราลองไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับน้องๆ กำลังสงสัยเรื่องระดับอ้างอิงอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองศึกษาจากกรณีนี้กันนะครับ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าท่อนไม้มวล M วางบนโต๊ะ โดยสูงจากยกพื้น เอช หนึ่ง สูงจากพื้นห้อง เอช สอง และสูงจากพื้นดิน เอช สาม เราจะสามารถทราบพลังงานศักย์ของท่อนไม้ว่ามีค่าเท่าใดนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการใช้ระดับใดเป็นระดับอ้างอิงนั่นเองครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ เรามาลองดูตัวอย่างการหาค่าของพลังงานศักย์โน้มถ่วงกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ จากตัวอย่างการหาค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถลองฝึกตั้งโจทย์ง่ายๆ และลองหาค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงได้นะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นกันดีกว่าครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นเป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุยืดหยุ่น ที่เปลี่ยนรูปร่างสันฐานของวัตถุไปขณะมีแรงมากระทำและเป็นพลังงานที่พร้อมจะทำงานได้ เช่น คันธนูที่ถูกแรงดึงให้ยืดออก หนังสติ๊ก ฟองน้ำ และสปริง ล้วนแต่มีพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เป็นต้น เรามาดูตัวอย่างแรงยืดหยุ่นสะสมในสปริงกันนะครับว่าเป็นอย่างไร จากภาพที่หนึ่งเป็นสปริงที่อยู่ในสภาพปกติ ส่วนภาพที่สองออกแรง F ดึงสปริงให้ยืดจากตำแหน่งสมดุลได้ระยะวัด S เพื่อนๆจะพบว่าแรงดึงสปริงให้ยืดออกจากตำแหน่งสมดุลกับระยะยืดมีความสัมพันธ์กัน งานจากการดึงสปริงให้ยืดออกมีค่าไม่คงตัว เราจะสามารถวัดค่าของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นได้จากงานในการยืดสปริงออกนั่นเองครับ ในการออกแรงดึงสปริงเป็นระยะ S จะเกิดงานเกิดขึ้น ปริมาณงานที่เกิดขึ้นในการดึงสปริงจะเกิดพลังงานศักย์ยืดหยุ่น ถ้ากำหนดให้ E P แทนด้วยพลังงานศักย์ยืดหยุ่นจะได้ตามสมการต่อไปนี้ครับ เมื่อ E P เป็นพลังงานศักย์ยืดหยุ่นที่สะสมอยู่ในสปริง มีหน่วยเป็นจูล K เป็นค่าคงที่สปริง มีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร S เป็นระยะทางที่สปริงยืดหรือหดจากตำแหน่งสมดุลมีหน่วยเป็นเมตร สวัสดีครับน้องๆ มีข้อสงสัยอีกแล้วใช่ไหมครับ พี่จะอธิบายให้น้องๆเข้าใจเองนะครับ ว่าเราจะหาค่าคงตัวของสปริงได้อย่างไร เมื่อ K เป็นค่าคงที่ของการแปรผัน หรือเรียกว่าค่าคงตัวสปริง ค่าคงตัวสปริงได้จากความชันของกราฟ เมื่อเปลี่ยนสปริงที่ใช้ทดลองให้มีความแข็งเพิ่มขึ้น จะได้ค่าความชันของกราฟเพิ่มขึ้นด้วย แสดงว่าค่าคงตัวสปริงแต่ละอันจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับความแข็งของสปริงนั่นเองครับ เอาเลยครับเพื่อนๆ เรามาลองดูตัวอย่างการหาค่าของพลังงานศักย์ยืดหยุ่นกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ จากตัวอย่างการหาค่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพื่อนๆสามารถลองฝึกตั้งโจทย์ง่ายๆ และลองหาค่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นได้นะครับ เอาเลยครับ เพื่อนๆ เอาเลยครับ เพื่อนๆลองมาทำกิจกรรมต่อไปนี้เพื่อทดสอบความเข้าใจในบทเรียนนี้กันดูนะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตภาพต่อไปนี้นะครับ แล้วตอบคำถามนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกภาพที่เป็นคำตอบได้เลยครับ เก่งมากครับ ภาพแรก ภาพแรก ลูกมะพร้าวมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงสะสมอยู่ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกพร้อมที่จะทำให้ลูกมะพร้าวเคลื่อนที่ ส่วนภาพที่สองลูกมะพร้าวไม่มีพลังงานสะสม หรือมีพลังงานศักย์โน้มถ่วงเป็นศูนย์นั่นเองครับ เอาล่ะครับ ได้เวลา เอาล่ะครับ ได้เวลามาเฉลยกิจกรรมกันแล้วนะครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้ สามารถอธิบายได้ว่าถ้าดึงสปริงให้ยืดออกจะมีความรู้สึกว่ามีแรงที่สปริงพยายามดึงมือกลับ แรงดังกล่าวเกิดขึ้นในตัวสปริง เพื่อคืนสปริงกลับสู่ตำแหน่งเดิม สังเกตได้จากถุงทรายที่เคลื่อนที่ เช่นเดียวกับการกดสปริงจะรู้สึกว่าสปริงดันมือออก แรงดึงหรือดันของสปริงนี้จะมีขนาดเท่ากับแรงที่มือเราดึงหรือกดสปริง พลังงานที่สะสมอยู่ภายในตัวสปริง ขณะที่มีการยืดออกหรือหดเข้าจากตำแหน่งสมดุล เรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่น เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่อง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องพลังงานศักย์ไปแล้ว เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับ ว่าพลังงานศักย์ทั้งสองแบบนี้อาจจะอยู่ในรูปของพลังงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานเคมี พลังงานไฟฟ้า พลังงานกล พลังงานแผ่รังสี พลังงานนิวเคลียร์ เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ารอบๆตัวเรานั้นมีพลังงานมากมาย และมนุษย์เราได้ใช้ประโยชน์จากพลังงานเหล่านี้ในการดำรงชีวิต